ก่อนธนพลวิไลเลิศแล้วก็มือโปรสิทธิ์นะครับมือโปรสิทธิ์ เพิ่งจะจัดฉลองวันเกิดไปคุณเป๊กกี้
ครับมาก็ได้รางวัลชีวิตไปนะครับ ก็เป็นสองเปล่านะครับ ติดตามได้ แม่ขณะที่ไฮยีน่าไฮยีน่านี่มันต้องเห็นเหยื่อก่อนนะ
อ่ะอ้าวจะขย้ำเหยื่อแต่ว่าโดนกวาดครับ
ออกล่าเหยื่อได้ไหมครับวันนี้ไฮยีน่าครับ หรือว่าจะศูนย์เปล่า สิงห์ปาล์มก็ไม่ธรรมดานะครับจังหวะแข้งจังหวะโต้ยิงด้วยหมัดซ้ายครับ แม่
ทีมนาน ตอนนี้เอานี่ครับแข้งซ้ายโต้มาโอ้ยนะแม่แต่ลูกเตะเอาล้มลงไปทีครับแม่ล้มครั้งที่สามครับ
แม่เตะมาโดนเกี่ยวล้มเตะมาโดนเกี่ยวล้มนี่
อ่ะอยู่ที่ว่าสิงห์ปาล์มจะกลับมาสู่เกมได้หรือเปล่าลัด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  เดี๋ยวไปฟัดกันต่อครับ นะครับ อยู่ที่ว่าสิงห์ปาล์มครับจะกลับมาสู่เกมได้เมื่อไหร่นะครับยกที่แล้วรับเส้นซ้ายไปเยอะ
ยกที่สี่ครับเกมเปิดครับ ยังนี่ครับปักด้วยศอกนี่ต่อยหมัดหนึ่งสองต่อยเจ้าหน้าหงายครับเอ้าเนี่ยครับจังหวะต่อยหมัดหนึ่งสองต่อยหมัดไปที
โอ้โหเอาแล้วครับ นี่แหละครับมวยไทยอาวุธต้องเยอะๆครับ เจาะตรงนี้ไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนเจาะตรงอื่นบ้างครับเอาแล้วครับ ดูว่ากำปั้นมีรู
ไฮยีน่านี่ ยังไม่มีอาการตกใจครับโดนซ้ายเกี่ยวไว้ลงไปลงมาเฮาแล้วครับ เป็นเรื่องแล้วครับคุณเบกกี้
มาจังหวะโบกแล้วมาดูครับเจ๊กิ๊กเอ้าจากโอ้โหโดนมันถึงสองครับมาโดนฟันศอกครับ ตอนนี้ไฮยีน่าครับต้องกลับมาโอ้ยโดนแทงเข้าเข้าเข้าซ้าย มาเสียบไปทีหนึ่งเข้าขวาโต้สิงห์ปาโต้เข้าขวาโต้เข้าขวาไปยิงมิดสวนครับโอ้โห
นี่ครับฟังเสียงเชียร์ก็ดูครับ มันไม่มันครับนี่ครับมันไม่มันมันไม่มันนี่ครับ เล็กเล็กแต่ว่าเล็กพริกขี้หนูพริกสวนด้วยนะครับ ถึงใจ
สิงห์ปาล์มได้เชียร์ได้ซ้ายได้เสียวเลยครับนี่ครับเร่งยกนี้มา เรียกว่าไม่มีอะไรจะเสียครับฉะนั้นต้องเร่งแล้วครับอ้าวควัดมาไฮยีน่าพยายามจะสาดแข้งซ้ายขวางหน้าไว้ เอาละครับทีมงานบอกเดินเดินเจ๊กิ๊กบอกให้ลุยครับไฮยีน่า แม่พักยกนี้คุณวิทยาต้องต่อสายหน่อยละสถานการณ์แบบนี้มัน มันบีบคั้นหัวใจเหลือเกินครับ
จอด รถโรงแรมลากูน่าแกรนด์แอนด์สปาจังหวัดสงขลาครับคู่มวยคู่เอกเต็มพิกัดสิบสี่คู่ครับ
ก็หาแล้วครับยกสุดท้ายครับตอนนี้ต้องถือว่าสถานการณ์นั้นใครได้ยกนี้ก็น่าจะมีโอกาสเป็นผู้ชนะสูงเลยครับรัดในล็อกมาเอาเท สิงห์ปาล์มครับโอ้โหยกสุดท้ายออกไปนี่กองเชียร์เฮกันลั่นเลยครับ เกมกดดันเหลือเกินครับตอนนี้ไฮยีน่าว่าไงดีครับ ทีมงานขยับซ้ายไหมซ้าย แค่แข้งซ้ายเริ่มจะไม่เข้าเท่าแล้วครับไฮยีน่าต้องสืบให้ลึกนิดนึง โดนหมัดซ้ายขวาได้มาหนึ่งทีโอ้ตอนนี้สิงห์ปาล์มติดมั่นใจแล้วครับเรียกความมั่นใจแข้งซ้ายซ้ายทีนึงกดมาแม่ลูกนี้มุดศีรษะไปนิดครับสิงห์ปาล์ม
ไฮยีน่านะครับแตกไหม
แตกแล้วแตกแล้วเลือดมาแล้วเลือดมาแล้วเอา
ดูแตกแล้วแตกแล้วนะครับเลือดมาแล้วนะครับ เลือดมาแล้วครับโอ้โหเลือดมาแล้วเอาเลือดมาแล้วโอ้ย
เอาเอาเอาเอ อ
หมดยกสุดท้ายครับมาใส่กันมันจริงๆ
อ่า อ่ะต้องชื่นชมครับคู่แรกเปิดหัวดีครับวันนี้ผลงานของมวยไทยพันธมิตรครับคุณสมหมายสกุลเมตตา บรรดาพี่พี่โปรโมเตอร์หลายๆท่านนะครับช่วยกันแลกมวยเนอร์ก็ดูครับน้ำใจไมตรีนะครับ จบแล้วก็ไม่มีอะไรค้างคาใจครับมา ใบสุดท้าย ไปมุมแดงนะครับ
โอ้โห มาได้ยกสุดท้ายนะครับได้ไป สามสี่ แข้งแต่ก็ได้เลือดเส้นชัยชนะเหมือนกันครับสำหรับไฮยีน่าเพชรสี่หมื่นครับ อนาคตดาวโรจน์ของวงการมวยแน่นอนครับไฮยีน่าเพชรสี่หมื่นจำน้องไว้ครับ โอ้โหเลือดนี่ไหลเป็นทางเลยครับ ไม่เป็นไร